สวัสดีครับ วันนี้มีพระบ้านนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองอยู่นะครับ รุ่นพิเศษปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผม ของหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ ลักษณะด้านหลังก็เป็นอักขระยันต์นะครับผมนี่ครับ ปี สองห้าสามสาม นะครับวัดท่าเสานะครับผมนี่ครับเกจิดังอีกหนึ่งท่านนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับผม นี่ครับ เหรียญนี้นะครับสภาพสวยๆผิวเดิมๆนะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจอยากได้ไว้บูชานะครับเดี๋ยวส่องรายละเอียดให้เพื่อนดูนะครับนี่ครับหน้าตรงครึ่งองค์นะครับดูรายละเอียดใบหน้านะครับคมชัดนะครับผม นี่ครับลักษณะใบหน้าท่านนะครับ แกะรายละเอียดได้สวยนะครับปีสองห้าสามสามนะครับ นี่ครับในตาคมชัดนะครับ จีวรริ้วจีวรแบบนี้นะครับด้านล่างเขียนชื่อนะครับหลวงพ่อทองอยู่นะครับผม พื้นเหรียญตึงนะครับข้างบนเป็นอักษรอักขระยันต์นะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ
วางติดมาตัวนี้
ครับรายละเอียดนะครับ เหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่คนไหนสนใจนะครับผมปล่อยให้บูชานะครับ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับค่าพระสองร้อยบาทนะครับค่าส่งห้าสิบบาทนะครับผม นี่ครับรุ่นพิเศษนะครับด้านหลังเขียนรุ่นพิเศษ นี่ครับ ข้างบนก็ วันที่นะครับสิบหกกุมภาพันธ์สามสามนะครับ นี่ครับวัดท่าเสานะครับผม นี่ครับ รุ่นพิเศษนะครับงานฉลองอายุครบรอบแปดสิบปีนะครับ นี่ครับลักษณะนะครับผมหูเหรียญนะครับมีรอยปิ้นนะครับสวยๆนะครับเหรียญนี้นะครับมีอยู่เหรียญเดียวนะครับ เหรียญนี้นะครับเอาสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับส่งอ่าสองร้อยห้าสิบรวมส่งท่านเพื่อนพี่คนไหนสนใจก็ แอด ไอ ดี ไลน์มาหรือโทรมาก็ได้นะครับ ครับลักษณะขอบเหรียญนะครับตัดแล้วฉีกขาดนะครับผม นี่ครับ ผิวเดิมๆสวยๆนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องนะครับมาลงแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆทุกวันนะครับเหรียญนี้นะครับเอาสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับแอด ไอ ดี ไลน์มาหรือโทรมาก็ได้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็แนะนำ เหรียญหลวงพ่อทองอยู่นะครับผม ปีสองห้าสามสามรุ่นพิเศษนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆมากนะครับขอบคุณครับ